ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะก็คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 32 องศาเซลเซียสต่ำสุดพรุ่งนี้เช้าประมาณ 17 นาฬิกาขออภัยค่ะ 17 องศาเซลเซียสดวงอาทิตย์ตก วันนี้เวลา 17:40 น.ขึ้นพรุ่งนี้เช้าเวลา 6:24 น.ค่ะ
ค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีข่าวบริการและข่าวประกวดราคาที่จะนำเสนอให้ฟังกันต่อไปค่ะ
ร้านจูเนอร์ซาวด์ดำเนินกิจการทางด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มาหลายปี มีความชำนาญด้านการออกแบบ ติดตั้ง จำหน่ายระบบเสียงทุกชนิด เช่น ระบบเสียงตามสายแบบธรรมดา และ อัตโนมัติ แบบไร้สายอัตโนมัติ ระบบเสียงรถยนต์ ร้าน จูเนอร์ซาวด์เลขที่ 531/4 หมู่ 4 ถนนน่านพะเยา ตำบลชัยสถาน อำเภอเมือง จังหวัดน่าน โทร 054 710 584
โมโมตัวเองทำแบบเนี้ยเขาไม่กดไลค์ให้นะ อัพรูปลงเฟซแบบเนี้ยกลัวคนทั้งโลกรู้ใช่ป่าวว่ามีแฟนแล้วอะไปเปลี่ยนเตแต่เป็นโสดเลยไป
มิมี่อ่ะคลิปครบรอบ1 ปีของเราอ่ะ ส่งมาซะ high def เชียร์ส่งมาขนาดเนี้ยจะให้ดูคลิปหรือดูแถบดาวน์โหลดกันแน่
โมโม่อะ
มิมี่อ่ะ
ถอยคนละก้าวไหมพี่
ตี
ถอยคนละ9เมก900 บาท อัปโหลดปรูดดาวน์โหลดปรี๊ดต้องได้จริงทุกแห่งทั่วประเทศ 6 เมก590 บาทยังราคาเดิม โทร 1530
R&T System จำกัด จำหน่ายและรับซ่อมคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ต่อพ่วงทุกชนิด บริการติดตั้งระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ทั้งในและนอกสถานที่ ซ่อมบำรุงรักษาระบบเครือข่ายรายเดือน รายปี จำหน่ายชุดเติมหมึกเครื่องพิมพ์ทุกชนิด R&T System จำกัด ได้รับแต่งตั้งให้เป็นศูนย์บริการ Acer Toshiba Samsung และ Dell อย่างเป็นทางการ R&T System จำกัดสำนักงานใหญ่และศูนย์บริการเลขที่ 262/15-16 ถนนมหายศ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน โทร 054-750-877 คัดสรรคุณภาพ มุ่งมั่นบริการ นั่นคืองานของเรา R&T System จำกัด
ค่ะมาที่ข่าวบริการกันบ้างนะคะ ตลาดกลางเพื่อการเกษตรจังหวัดน่านหรือน่านกาดยางบ้านน้ำปั้วอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดน่านและองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำปั้วขอเชิญแอวงานของดีเกษตรแอวน่านระหว่างวันที่ 9 ถึง 12 ธันวาคม 2554 ที่บริเวณตลาดกลางเพื่อการเกษตรจังหวัดน่านภายในงานมีนิทรรศการเพื่อการเกษตร มหกรรมสินค้าราคาถูกสินค้าพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองและสินค้าอุปโภคบริโภคจากโรงงานก็ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจไปร่วมงานดังกล่าวได้ค่ะ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานสมโภชบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและยกฉัตร ยอดพระธาตุเจดีย์ณองค์พระธาตุเจ้านวมหาราชมิ่งมงคลและทอดพระป่าสามัคคีมหากุศลสมทบสร้างพระธาตุเจ้านวมหาราชมิ่งมงคลที่วัดถึมตองตำบลถึมตองอำเภอเมืองน่านระหว่างวันที่ 25-26 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ในวันที่ 25 พฤศจิกายนเวลาบ่ายโมงนะคะคณะศรัทธาแห่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและฉัตรยอดพระธาตุเจดีย์องค์พระป่าสามัคคีมหากุศล วันที่ 26 พฤศจิกายนเวลา 9 นาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระบรมสารีริกธาตุฉัตรยอดพระธาตุเจดีย์และสืบชะตาหลวงและประกอบพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นบรรจุณบัลลังก์องค์พระธาตุและยกฉัตรขึ้นสู่ยอดพระธาตุนวมหาราชมิ่งมงคลค่ะ วุฒิสภาโดยคณะกรรมการโครงการประกวดขับร้องเพลงพื้นบ้านเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ5ธันวาคม 2554 กำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติประกวดขับร้องเพลงพื้นบ้านประจำ4ภาคและประกวดผลงานความคิดในหนังสือ1เล่ม1รักภาคเหนือกำหนดจัดงานในวันที่ 30 พฤศจิกายนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายสำหรับการประกวดหนังสือ1เล่ม1รักเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา ติดต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ วุฒิสภาก็ขอเชิญชวนเยาวชนประชาชนทั่วไป ดาวน์โหลดรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์จังหวัดน่าน www.nan.go.th ค่ะ มาที่ข่าวบริการข่าวสุดท้ายนะคะโรงพยาบาลน่านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่านจะดำเนินการสรรหาบุคคลเข้าเป็นลูกจ้างชั่วคราวรายเดือน 11 ตำแหน่งดังนี้ค่ะ นักเวชศาสตร์การสื่อความหมายพยาบาลวิชาชีพนักกายภาพบำบัดนักกิจกรรมบำบัดพนักงานช่วยเหลือคนไข้พนักงานการเงินและบัญชีพนักงานเปลนักจิตวิทยาคลินิก นิติกรคนสวนผู้ช่วยพยาบาล ผู้ประสงค์จะสมัครเข้ารับการคัดเลือกเป็นลูกจ้างชั่วคราวติดต่อยื่นใบสมัครด้วยตนเองตั้งแต่บัดนี้ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ที่ฝ่ายการเจ้าหน้าที่ตึกอำนวยการชั้น 2 โรงพยาบาลน่านค่ะ
มาที่ข่าวประกวดราคาค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลเรืองขอยกเลิกประกาศสอบราคาจัดซื้อวัสดุก่อสร้างลงวันที่ 14 พฤศจิกายน เนื่องจากวันที่ในการประกาศคลาดเคลื่อน จึงขอแจ้งมาให้ทราบทั่วกัน และมีความประสงค์จะสอบราคาซื้อวัสดุก่อสร้างใหม่จำนวน 8 รายการกำหนดยื่นซองสอบราคาตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน ที่ตึกองค์การบริหารส่วนตำบลเรืองในวันเวลาราชการ เปิดซองสอบราคาในวันที่ 30 พฤศจิกายน ณ ศูนย์รวมข้อมูลข่าวสารการซื้อหรือการจ้าง องค์การบริหารส่วนตำบลระดับอำเภอ ที่ว่าการอำเภอเมืองน่าน ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอ อกสารสอบราคาได้ที่ส่วนการคลังองค์การบริหารส่วนตำบลเรืองตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน โทรศัพท์ 054-682-462 ในวันและเวลาราชการค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดน่านมีความประสงค์จะจ้างเหมาสอบราคา รักษาความปลอดภัยสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดน่าน ผู้สนใจขอรับใบเสนอราคาได้ที่แผนกบริหาร ทั่วไปสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดน่านอำเภอเมืองน่าน ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายน และเปิดซองสอบราคาวันเดียวกัน องค์การบริหารส่วนตำบลเรืองอำเภอเมืองจังหวัดน่านมีความประสงค์จะสอบราคาซื้อวัสดุก่อสร้างจำนวน 8 รายการกำหนดยื่นเอกสารสอบราคาตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน 2554 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเรืองกำหนดเปิดซองสอบราคา 29 พฤศจิกายน ณ ศูนย์รวมข้อมูลข่าวสารการซื้อหรือการจ้างองค์การบริหารส่วนตำบลระดับอำเภอ อำเภอเมืองน่าน ผู้สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ส่วนการคลังองค์การบริหารส่วนตำบลเรือง หมายเลขโทรศัพท์ 054-682-462 ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ในวันและเวลาราชการค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่านมีความประสงค์จะสอบราคาจ้างเหมารักษาความสะอาดในมหาวิทยาลัยกำหนดยื่นเอกสารสอบราคาตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนเวลา 10 นาฬิกาเปิดซองสอบราคาในวันที่ 22 พฤศจิกายนเวลา 10 นาฬิกาณแผนกพัสดุผู้สนใจขอรับเอกสารได้ที่แผนกพัสดุฝ่ายบริหารกองบริหารทรัพยากรน่านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่านโทรศัพท์ 054710259 ต่อ 1601 1604 ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนศกนี้ ข่าวประกวดราคาข่าวสุดท้ายจากองค์การบริหารส่วนตำบลนาซาวมีความประสงค์จะสอบราคาจ้างเหมาก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดกว้าง 4 เมตรยาว 140 เมตรหนา 0.15 เมตรที่บ้านนาซาวหมู่ 1 ตำบลนาซาวอำเภอเมืองน่าน ยื่นซองเสนอราคาตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ณ ศูนย์รวมข่าวสารการซื้อการจ้างองค์การบริหารส่วนตำบลระดับอำเภอผู้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ส่วนการคลังองค์การบริหารส่วนตำบลนาซาวอำเภอเมืองน่านโทรศัพท์ 054773371 ค่ะ
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในจังหวัดน่านนะคะเรายังมีข่าวที่จะมานำเสนออีกนะคะต้องติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันปาริฉัตร สองศรียนต์ค่ะ
ค่ะดิฉันวิจิตราโกศรีค่ะขอนำข่าวท้องถิ่นลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะพบกันใหม่ค่ะพรุ่งนี้ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ